อาหมวยพารวยดาวโจนส์ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ดพฤศจิกาห้าสี่สามสอง เรคคอร์ด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพบกับรายการอาหมวยพารวยอีกครั้งนะคะ วันนี้หมวยมากับจันแปะนะคะเหมือนเดิมนะคะ
แต่แปะครับ
ก็เราจะมาดูกันในเรื่องของดาวโจนส์นะคะ ของวันที่ ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด
ถึง ยี่สิบเจ็ด นะคะ เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะอ่ะพี่แป๊ะมีอะไรเด่นบ้างคะวันนี้
อ่าวันนี้จะมีเด่นอยู่ห้าตัว
ห้าตัว นะคะ ก็จะมี เจ็ดนะคะ มีแปด มีหก มีเก้า มีสองนะคะ วันนี้จันแป๊ะให้เด่น
แปด
แปด จับคู่ให้ด้วยเห็นแวบๆเจ็ดเก้า
จับคู่ให้ก็มี ก็มีหกแปดหกสอง
ค่ะ
เอ้ยแปดแปดหกแปดสอง
แปดหกแปดสอง เจ็ดหก
เจ็ดหก สองเก้าหกเก้าแล้วก็เจ็ดเก้า
สองเก้า หกเก้าเจ็ดเก้า นะคะ อันนี้คือเด่นของวันที่ ยี่สิบสามถึง
ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด นะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ นี่คือดาวโจนส์นะคะ แล้วก็ตอนนี้ทางสถาบันนะคะ ก็มีเปิดสอนเพิ่มเป็นโหราศาสตร์ไทยจันแปะนะคะ
อ่า ใช่
ของอาจารย์ จันทัศน์เนาะ
อ่ากิติทัศน์
อาจารย์กิติทัศน์นะคะ เปิดเป็นวันไหนนะคะอาจารย์
วันอาทิตย์เริ่มอาทิตย์ที่หกธันวา
อาทิตย์ที่หก ค่ะนะคะ อาทิตย์ที่หกธันวาถ้ายังทันอยู่ยังทันอยู่
อ่า ยังทันอยู่ครับฟรีนะครับสอนฟรี
ยังทันอยู่ สอนฟรีมันสามเดือนไหมคะ
อ่าสามเดือนสามเดือน
สามเดือนนะคะ สอนฟรี ตอนนี้ถ้าใครอยากเรียนโหราศาสตร์ไทยนะคะ ก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะคะ ติดต่อมาได้ทางสถาบันนะคะ ส่วนของหมวยเองนะคะ ก็มีเปิดสอนไพ่นะคะ ไพ่ทาโร่เพิ่งเปิดเป็นช่วงวันเสาร์นะคะ วันหยุดนะคะ ถ้าใคร สนใจหรืออยากศึกษาเพิ่มนะคะ ในเรื่องของสายของไพ่อะไรอย่างเงี้ย ก็ติดต่อเข้ามาได้กับทางสถาบันเหมือนกันนะคะ ของอาจารย์แป๊ะก็มีเปิด
มีตอนนี้ก็ทางสถาบันได้ทำ
เป็นคลาส
อ่าเป็นกะเพรายี่สิบบาท
อ๋อ เป็นกะเพรายี่สิบบาท
อ่าแล้วก็เป็นข้าวไก่ทอดยี่สิบบาท
วันนี้วันนี้กินไก่ทอดอยู่
อ่าสำหรับมันเป็นทางทาง
<laughs> วันนี้กินกินไก่ทอดอยู่นะคะ
ทางสถาบันให้เพื่อสำหรับคนที่งบน้อยเอ่อหรือว่าถ้าเด็กนักเรียนหรือใครที่ไม่มีก็มาสามารถมาทานฟรีได้เราเราให้
อืม ค่ะ ก็ด้านล่าง หนูเป็นนักเรียนหนูทานฟรีได้
อ่า พวกนักเรียนพวกเด็กๆมาทานฟรีได้
<laughs> ก็ทานฟรีได้นะคะแล้วก็เรียนจบจนช่วงประมาณเที่ยงก็สามารถทานได้ข้างล่างนะคะ
จะ ทานได้ใช่
วันนี้หมวยก็ทานฝีมือจานแป๊ะเหมือนกันนะคะ เออก็มีกะเพรามีไก่ เนาะแล้วก็กินกันนะคะ ก็ ทำทุกวันไหมพี่แป๊ะ
ทุกวันทุกวันก็จะพุธแต่แต่พุธหน้าจะไม่ได้ไม่ได้ทำเพราะว่าพุธหน้าติด
อืมวันพุธจะหยุด
อบรมอีกอาทิตย์อีกพุธหนึ่ง
อ่าก็เหลืออีกพุธหนึ่งนะคะ อบรมด้วยกัน เพราะนั้นก็จะจะหยุดกันไปวันพุธนะคะ
วันพุธ
แล้วก็ส่วนใครเนี่ยสนใจจะเรียนกับจันแปะนะคะ เรื่องตัวเลขก็ติดต่อมาได้กับทางสถาบันเหมือนกันนะคะ
อ่า
เดี๋ยวหมวยฝากลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ
เดี๋ยวคลาสก็จะเปิดประมาณ
อืม
อาจจะปีใหม่
หลังปีใหม่หรือก่อนหลังเนาะหลังปีใหม่ไปแล้วนะคะ
อ่าหลังหลังหลังปีใหม่ ตอนนี้ให้เปิดให้คือวิชานี้ต้องต้องเรียนในโหราศาสตร์เบื้องต้นมาก่อน
เบื้องต้นมาก่อนจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหุ้น
หุ้นเกี่ยวกับ
นะคะกับการหาหุ้นเนาะ
เกี่ยวกับเอ่อเลขเด่นรายวันรวยรายวันอย่างเงี้ยเพื่อ
เป็นหุ้นนะคะ
แต่ใช้วิชาให้เลิก
อืม
เอ่อทางโหราศาสตร์
แต่ก็ต้องรู้พื้นฐานก่อน
รู้พื้นฐานพวกทักษะพวกราศีจับอะไรพวกนี้
นะคะเรียนพื้นฐาน อ๋อให้แม่นก่อนตำแหน่งดาวต่างๆนะคะก่อน
ให้แม่นก่อนเออ นะ ใช่ใช่
แล้วถึงจะได้ถูกไหมคะ
ใช่
แล้วก็มันมันเป็นตามช่วงเวลาเลยไหมอาจารย์หาให้ตามช่วงเวลาเลยเนาะ
ใช่ ตามช่วงเวลาที่ที่ที่หุ้นแต่ละหุ้นแต่ละประเทศ
อ่า แต่ละหุ้นในเวลาเปิด
อ่าเปิดเก้าโมงครึ่งอย่างเงี้ยเรา
อะไรแบบนี้อ่ามีตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะมาจับคู่ได้นะคะคือใครสนใจตรงนี้ก็เข้ามาศึกษาดูได้นะคะก็อาจารย์แป๊กมันจะเปิดนะคะก็หลังปีใหม่เนาะเอาวันนี้มีเวลาให้เตรียมตัว
เราเราก็จะนั่นให้ อ่าเราเราก็จะจับให้ ศึกษาได้นะครับ อืม ให้เรียนตัวเดือนหนึ่งเดือน
นะคะมีเวลาให้เตรียมตัวนะคะ
นะ
ก็ประมาณสามเดือนได้ไหมอาจารย์คลาสหนึ่ง
คลาสหนึ่งก็ถ้าถ้าเป็นพื้นฐานแล้วก็จะประมาณเดือนเดียว
ต่อคลาส อ่ะพื้นฐานหนึ่งเดือนที่เหลือก็จะเป็นการหาตัวเลขและ
เดือนเดียว หาตัวเลข
การคิดค้นหาตัวเลขแล้วเนาะ
อ่าใช่
นะคะก็ถ้าใครสนใจนะคะก็เข้ามาเลยส่วนของใครอยากได้เลขนะคะรายวันนะคะก็มีทั้งหุ้นมีทั้งฮานอยนะคะแล้วก็
อ่า มีลาว
จะเป็นสามรัฐลาวอ่าดาวโจนส์มาเลนะคะ
ตามลาวลาวมาเล อ่า
ก็เดี๋ยวหมวยจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะให้ทุกคนเข้ามาในกลุ่มได้เลยนะคะเป็นแนวทางให้ฟรีนะคะเรียกได้ว่าให้กันทุกวันตามช่วงเวลาก่อนเลขที่ก่อนเลขจะออกนะคะเอาไว้แบบคัดหรือว่าใครติดตามอาจารย์ท่านไหนอ่ะก็กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะก็จะมีของอาจารย์ทุกท่าน
ใช่ ทุกท่านทุกท่าน
นะคะที่ออกจากทางสถาบันเนี่ยค่ะแล้วก็จะมีส่งส่งแอดมินส่งเลขให้นะคะ
แอดมินจะส่งตอนถ้าเป็นหุ้นก็ช่วงเช้าก็เจ็ดโมงกว่าๆก็จะส่งให้
เออเป็นโพย อืมก็จะส่งแล้ว
อ่า
นะคะเราก็จะได้แบบเอาไว้คัดเลขเอาไว้ดูเอาไว้พิจารณาดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่า
ครับ อ่าเอาเอาเอาไปรวมกับ
เออที่เรา
เลขที่ท่านตามอาจารย์คนไหนคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ย
ชอบ นะคะที่เราชอบนะคะก็นั่นได้
เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าคนหนึ่งไม่ได้ตามอาจารย์ท่านเดียว
มีมีบ้างจ้ะ
นะ มีว่ามีเยอะมีหลายก็ต้องเอาไปเทียบกันอะไรกัน
มีบ้างนะคะก็แล้วแต่แต่ละท่านติดตามอาจารย์ท่านไหนแต่เข้าไปในกลุ่มก็เห็นของอาจารย์ทุกท่านแหละ
ได้ ใช่ใช่
นะคะรวมทั้งของหมวยด้วยนะคะก็จะอยู่ในในในกลุ่มด้วยนะคะเพราะนั้นก็ใครอยากได้แนวไหนเป็นวิ่งนะคะของอาจารย์บอลก็มีในกลุ่มเหมือนกันวิ่งลู่นะคะเข้าเมื่อวานเข้าเยอะอยู่เนาะ
อาจารย์บอลก็วิ่งลูดอ่า ส่วนส่วนตอนนี้ผมส่วนตอนนี้ผมก็ทำมีสองตัวเป็นเลขเด่นประจำวัน
เป็นเด่น
เป็นเด่นจะเอาไปวิ่งไปลูดอะไรก็ได้
อ๋อได้ได้ค่ะยังไงก็ให้ทุกคนแบบว่ามารับโชคกันในกลุ่มนะคะพูดคุยกันในกลุ่มได้นะจ๊ะกดลิงก์ด้านล่างเลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์ฝากไว้นะคะส่วนใครอยากจะมาเรียนวิชาไหนสอบถามได้จากเบอร์ด้านล่างที่ให้ไว้เช่นกันนะคะ
นะ ใช่ ครับ
เดี๋ยวยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะอาจารย์นะคะ
ครับครับ
ยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะคะรวยรายวันทุกคนนะคะยังไงลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับ ครับ คลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ